ลืมกันละติหรือว่าจังได้ เมื่อออกพรรษานัดไว้สุดท้ายสุดท้ายก็กลายเป็นมัน หานุมา หินตำนานยักษ์ภูเขา กราบราจากหินฟังแล้วบึงมองภูเขายังคอยเล่า คนรอ แน่เด้อ
มาติดๆเลยนะคะ ด้านนูนเป็นจุดสีน้ำตาลค่ะ เล่นกีฬาใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติดนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามนะคะ เป็นขบวนสุดท้ายนะคะที่เดินมา อ๋อยัง ยังยังเหลืออีกค่ะเหลืออีกขบวนอยู่ ขบวนที่ สิบสี่นะคะกำลังตามมานะคะสำหรับบ้านสีบุญเรืองหมู่ห้าสีชมพูนะคะ ตอนนี้ขบวนนักกีฬาก็ได้เดินทางเข้ามา นะคะ ครบทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน สิบสี่ สีแล้วนะคะซึ่งขบวนนักกีฬาของเราวันนี้มีทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน สิบสี่ สีนะคะ ขบวนสุดท้ายที่จะมาถึงสนามกีฬาของเราในวันนี้คือขบวนสีชมพู
นี่ท่านยังมีอะไรดีๆน้ำใจของท่าน นะครับไม่เปิดเผยนะครับ <laughs> น้ำใจท่านท่านคนบ้านเราครับพี่น้องเราช่วยกันคนละอย่างคนละน้ำคนละมือ ขอเสียงแก๊กหน่อยลูกแก๊กสักนิดหนึ่งเบียดมันสูงไปหน่อยขอบคุณมากครับฝ่ายเทคนิคครับคนบ้านเรา เจ้าดำนี่ไปทุกสนามแล้วดำเนาะ งานเจ้าปู่ก็ไปเด้อดำเด้อ งานเจ้าปู่เราครบหมู่บ้านเลยทั้งสิบสี่ชุมชนเลยครับด้านหน้าถ่ายมาเรื่อยๆครับนายครับ
หลัง ค่ะ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ดุริยางค์นู่นแหละครับมายิ่งสวยด้วยวันนี้
ท่านจำลองภูนำพานะคะก็ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมงานกับเราในวันนี้ค่ะ
โรงเรียนหนองหานเนาะ โอเคครับ ครับ ครับท่านก็มีสิ่งมีน้ำใจขอน้ำรับติดไม้ติดมือ
ใช่ค่ะ ใช่
มามอบให้พี่น้องอยู่นะครับหลังจากเสร็จสิ้น ตามมาครับตามมาเรื่อยหมู่ที่ห้าท่าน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 ครับ
ค่ะ ต้องขอบพระคุณเป็นทีมอสมนะคะซึ่งซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะคะทีมสาวๆอสมจะมาเต้นอาราบิกให้เราดูนะคะ ซักซ้อมเป็นกันมาอย่างดีหนึ่งวันค่ะ
ขอ ขอน้ำขออนุญาตนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทีมฟุตบอลทีมไหน ท่านยังไม่ได้ทำหน้าที่ของท่านตามกติกาพอดีท่านเจ้าหน้าที่พระจากกองอำนวยการแนะนำมาให้ทำหน้าที่ด้วยนะคะท่านจะไม่ได้ลงแข่งนะพอน้ำนะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
รบกวนประสานด้านกองอำนวยการนะคะสำหรับทีมฟุตบอลนะคะ ซึ่งเรามีกติกานะคะ
ถูกต้องค่ะ
ทางคณะผู้นำก็ดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ
มันก็ได้ครับฝ่ายต้อนรับเรา ถึงไหนละ สีบุญเรืองมาถึงสีบุญเรืองแล้วนะครับโอเค โอเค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 เอาหนูหนู ลูกลูกสีบุญเรืองอยู่ใกล้นิดเดียว อีกสามนาที อ้าวนักกีฬา พร้อมนะครับธงสีต่างๆพร้อมแล้วนักกีฬาแถวตรง อีกรอบหนึ่งอ่าหนูหนูครับหนูหนูมาลูกหนูหนูมา อันนี้ ได้พิธีกรสาวสองคนอยู่ข้างๆเลย
ใช่ค่ะขนาบข้างเลยใช่ไหมคะ
ดีใจ ชาติหน้าขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
ถามคนข้างๆก่อนไหม
ถามว่าถาม ถามว่าถามว่าตัวเอาโลด <laughs> มีแต่ลูกหลานจะคล้องหรอก
ค่ะ
<laughs> อาจารย์ชำนาญมาตาไปไหนก็ได้ต้อนรับครับทุกอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ กีฬาต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก งบประมาณปี หกห้า ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ขอต้อนรับท่านครับ ท่านนายอำเภอของเราเปิดความรักเคารพครับเชิญ โอเคครับ
ยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอหนองศรีนะคะ ท่านจารุวัฒน์ภูแก้วนะคะ เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาประชาชนต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาเล้าของเราค่ะ
เชิญฝ่ายปฏิคมได้ น้ำดื่มกาแฟ ต้อนรับนายต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับให้ทุกที่เลยท่านพักผ่อนสักสองสามนาทีเมื่อกี้ได้ยินข่าวว่าท่านขับรถ วนดูพื้นที่นิดหนึ่งตอนนี้มาแล้วตอนนี้ธงชาติธงสี นักกีฬาเตรียมความพร้อมนะครับคงไม่เกินประมาณสัก ครับเดินมาครับท่านก็เดินมา เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านกำนันหน่อย
เออนี่แหละนี่แหละ ขอเสียงสวดสวดให้ท่านกำนันรูปหล่อ
กำนันรูปหล่อของเรานะคะ
มันเป็นอยู่ต่อที่ เอาภรรยาได้ย่อมแพ้
เอา
โอ้ยภรรยาไม่ได้ย่อมแพ้ผัวผู้ใด ผัวที่ฉันนี่แหละค่ะเพิ่นว่า <laughs> เออผัวไอ้อ้อยผัวไอ้อ้อยน้องอ้อยเฮาไปโอ้ยคือตาตั้งแต่ว่าคู่มาใส่โอ้ย บักแม่โคให้ผู้ช่วยผู้ชีวิต พนันคอยทีมชาติผู้ที่ไอ้เพิ่นมา โอ้ยน้องไส้เนี่ย ขอบคุณท่านจำลองพุทธตาครับมาร่วมงานร่วมแข่งขันกับเราเอาท่านกับแม่ขึ้นไปทั้งหลา ยิงอย่างเดียวไหวป่ะ สั้นหัวลิมิตอีกแล้วบ้าน เอาเปลี่ยนตัวสีส้มเปลี่ยนไปยังกับนั่นในมีนักกีฬาพอแล้วเฮา
อันไหนสีส้มเปลี่ยนแค่สีฟ้าวะค่ะสีส้มไหล
สันไปได้ลงไปอีก สันไปได้ลงไปยาวตามไป รักษาความขึ้นหลัง ยังไม่ได้ยังติดอยู่ เอาไปขึ้นมาติดด้านหน้าเอากำนันกำนันไป กำนันตายไปใส่โอ้ยผู้ชายทางแต่ว่า ผู้ชายทางแต่ว่าไปใส่บันไปใส่ผู้มา ไปทางไหน โอ้ยที่เรียกเรียกบ้านเจ้าของโอ้ในซุ่มในซุ่มซุ่มมาซุ่มมาท่านจำลองท่านจำลองได้บอลพักอกใส่ โอ้ยโอ้เพิ่นขาหักขาตะวันเพิ่นโอ้ลำหน้าลำหน้า ขอบคุณท่านนายกสมัยครับท่านคุณอาบุญนาคำแสงจากเทศบาลหนองศรี มาร่วมงาน ขอบคุณมากครับท่านครับงานกีฬา จากนี้อยู่ใส่ผลคู่บากู โยนมาครับ โอ้ไก่พิษตาท่าน ท่านนายกไก่วิทย์มีกองเชียร์ด้านหลังเชียร์นะคะ เอ่อพอกองงานเชียร์นะคะท่านนายกไก่วิทย์ ช่วง ส่งบอลส่งบอล เปลี่ยนตัวสามโทษออกเปลี่ยนตัวสามโทษออก เอาไหมไปใช้บัตร เอาไหมท่านจำลอง ขวานขวานมา ขวานมา โอ้ ส่งให้กันใกล้ๆใช่ไหม
ประกาศถึงเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสาเล้านะคะที่รับผิดชอบแต่ละสนามนะคะให้เตรียมอุปกรณ์ไปที่สนามด้วยนะคะเราได้ตั้งคำสั่งไว้
ฮะ เพิ่นกินส้มตำเพิ่นกินส้มตำจ่ายมาจ่ายมาที่ห้วย พ่อจะลูกหลานแบบ ไอ้สิบสามให้ไงนำจังหวัดหนองได้ยังเงียบ แต่ว่า สามรองว่า เออ เอามาละไอ้บอลมา เอาสลับแข้งใส่ไปลูก เอาใส่แม่ตัวเจ็บเจ็บ เอาสลับแข้งใส่แม่ใส่เลยลูกใส่เลย เออใส่ลงไปลูกหลักความปลอดภัยบักลา นี่จะขาบนขาบนนั้น มาของมันเอาอย่างใส่กางเกงมาดอกเนี่ยกางเกงขาวแม่ ลามึงเอาผ้าขาวหลามใส่กางเกงมาสิ เห็นว่าสิโอ้ยมันใส่ไหนเน่าคุณเนาะ เล็กน้อยซุปเปอร์นี่ได้ไงเน่า ลามันเตรียมไม่พอได้ไหมลูกเอ้ย ไม่พอมันจะอ่านไม่ได้หรอกว่าขาวหลามใจ ฟ้ามาปีนี้จะพูดร่วมเนาะ จะพูดดีๆอ่า